ในในระดับของการขอจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เนี่ยทางสำนักสำนักงานเขตเนี่ยได้รับเรื่องไว้แล้วนะคะก็จะเหลือการสำนักสงฆ์เนี่ยก็จะได้ทางมูลนิธินะคะก็จะได้จัดทำหลักสูตรที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็จะร่วมกันกับกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลจัดทำคู่มือการวัดผลประเมินผลของศูนย์การเรียนรู้ต่อไปค่ะซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ ถ้าสำนักงานเขตนะมีมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะช่วยเหลือก็ก็พร้อมค่ะ
ครับ
ค่ะก็ซึ่งเบื้องต้นก็อาทิตย์หน้าค่ะค่ะท่านท่านพระมหาก็จะเข้าไปติดต่อประสานงานกับสำนักงานเขตเพื่อที่จะผลักดันให้ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยค่ะ สำเร็จแล้วก็จัดตั้งได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ด้วยทางของเราเองมีนโยบายเกี่ยวกับเด็กเรื่องเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติในการศึกษาเนี่ยเรามีนโยบายเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นหนึ่งในนโยบายจุดเน้นของสพฐอยู่แล้วในเรื่องของการสร้างสร้างโอกาสแล้วก็ความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งปกติถ้าถ้าเด็กที่ไร้สัญชาติอะค่ะก็ก็จะได้ G code จากทางกระทรวงศึกษาซึ่งตอนนี้ได้เชื่อมโยงกับกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะคะเชียงรายแล้วก็ตากนะคะเป็นจังหวัดพื้นที่นำร่องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยผลักดันเด็กตัว G อ่ะให้มีเลขสิบสามหลักนะคะเหมือนเหมือนกับคนไทยแต่ว่ารหัสเลขข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนเพื่อที่จะเพิ่มสิทธิโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาแล้วก็ เรื่องของสุขภาพด้วยการรักษาพยาบาลก็ถ้าหากว่าเด็กได้ได้ได้สิบสามหลักสิทธิประโยชน์ก็จะมากกว่ากว่าเด็กตัว G ทั่วไปประมาณนี้ค่ะ
ถือว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการนำร่องในพื้นที่ที่จะดำเนินการต่อต่อไปหลังจากนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือเด็กเด็กไร้สัญชาตินี้ก็คือสพฐ ส่งเสริมโอกาสแล้วก็ความเสมอภาคอย่างเต็มที่อยู่แล้วแต่ในวันนี้ที่มาเสวนาก็คือไร้สัญชาติด้วยแล้วเป็นสามเณรด้วยนะคะ
เนน ครับ
ก็คือก็ช่วยทางสำนักงานเขตก็ช่วยผลักดันก็คือจะช่วยในเรื่องของการอาจจะทำหลักสูตรนะคะคู่มือการวัดผลประเมินผล
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องช่วยเหลือในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์นี้ให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ